โล่เงินกวยในเมืองยิมครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณหนึ่งเดือนเต็ม
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
กวยในเมืองยิมครับ
ก็อยู่ที่จังหวัด
หนองบัวลำพูครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมไฟต์นี้
มีโตโต้โล่ทองโปเต้ครับ
พวกในค่ายเพื่อนๆในค่ายเชื่อกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบห้าปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบเจ็ดครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอฟายัด
ครับ
เคยต่อยกับเขายัง
ยังครับ
ครั้งแรกเลยและเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามายัง
ครับ ศึกษา
เขาเป็นมวยสไตล์
ต่อยหมัดเตะขา
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนให้ดี
ไปเรื่อยๆ
ก็ต่อยตามสไตล์เราเนาะแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขเอา
ครับ ครับ
ล่าสุดเลยเราต่อยไว้ที่
จังหวัดเลยครับ
ที่อ๋อที่เลยอันนั้นปล่อยต่อย
ครับ
แล้วผลเป็นไง
ชนะน็อกครับ
อ๋อชนะน็อกมาแต่วันนี้ก็เข้ามากรุงเทพเหมือนเดิม
ครับ
วันนี้ชั่งต่อยเนาะ
ครับ
วันนี้เราต่อยที่เวทร้อยสิบเจ็ด
ครับ
ถ้าเกิดเช้านี้เข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
พอดี
คือมาสบายๆร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาเอาชนะกลับบ้าน
ครับ
มาต่อยในกรุงเทพนี่ ไม่เกิดมากี่ไฟต์
สาม
สามไฟต์ติดเลยเลยต้องไปขยับที่ต่างจังหวัดกลับมาใหม่
ครับ
จากที่ต้องมาเกิดในกรุงเทพนะ
ครับ
อ่าไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโลครับ
มาสี่กิโลครับ
เราต่อยมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้ประมาณ
หกสิบ
เราคนจังหวัด
หนองบัวลำพูครับ
อาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เต็มที่แน่นอนครับ
หาวันนี้ปวดหัวคู่แรกเลยนะ
ครับ
ต้องเอาให้ชนะได้อ่าวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมฟายัดเราเป็นมวยไทยครับผม
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็ประมาณสามสัปดาห์
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เราเป็นมวยไทยเขาหลัก
อยู่ที่
เขาหลัก
เขาหลักเลยมีใครเป็นคู่เป้าคู่ซ้อมบ้างครับอยู่นั่น
ก็มีพวกพี่เทพวาริศแล้วก็ ดาวใต้ครับ
พวกเพื่อนๆพี่ในค่ายเนาะช่วยกัน
ใช่ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบหก
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
ประมาณห้าสิบหก
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็ มวยหมัดครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับโล่เงินเคยต่อยกันไหม
ครับผม ไม่เคยครับ
ไฟแรกเลยเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามายัง
ใช่ครับ ก็ศึกษา
เขาเป็นมวยสไตล์
ก็ อาวุธหลากหลายครับผม
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ต้องดูบนเวทีครับ
ก็คือต่อยตามสไตล์เราก่อนแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขเอาเนาะ
ใช่ใช่ ครับผม
ล่าสุดเลยเราต่อยไว้ที่
ต่อยที่ราชดำเนิน
ราชดำเนินวันนั้นต่อยกับ
เอ่อต่อยกับ อาปาเช่
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อก
ชนะน็อกมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบเจ็ดเหมือนกัน
ร้อยสิบเจ็ดก็คือเวทนี้เลยถ้าเกิดเช้านี้เข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ครับผม ก็น่าจะเกินอยู่สักนิดนึง
ประมาณเท่าไหร่คิดว่า
ก็ประมาณ จุดจุดสามจุดห้าประมาณ
ก็คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้าเนาะยืดเส้นยืดสายสักหน่อยหนึ่ง
ใช่ใช่ ครับผม
ร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ไฟนี้เปิดหัวคู่แรกช่องทูด้วยนะ
ครับผม
ไฟนี้เราคุมมากี่กิโลครับ
ก็ประมาณสามกิโล
เราต่อยมวยมาตอนนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ละ
ก็ประมาณ เกือบห้าสิบ
เราคนจังหวัด
จังหวัดพังงาครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ครับฝากพี่น้องชาวจังหวัดพังงาครับ คืนนี้ผมทำเต็มที่แน่นอนครับ
ขอชนะกลับไปฝากเนาะแล้ววันนี้คู่แรกช่องทูด้วย
ครับผม ครับผม
โอเคอันนี้ขอน้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ